สวัสดีค่ะวันนี้วันที่30เมษายนนะคะเว่อเชา้านี้พ่อของอพ่อของสาม,มีฟาวเวนะคะมามาที่บ้านก็เลยลองทำคลิปสั้นๆเป็นคำทักทายของคนเวียนาน,นะคะกะ็มีคำที่คำสวัสดีนะคะแล้วก็คำที่ใช้ทั่วๆไปนะคะง่ายๆสั้นๆน,นะคะ ปกติแล้วเนี่ยออสเตรียเราจะพูดภาษาเยอรมันนะคะเรียกว่าภาษาฮอกดอช์แล้วก็สําหรับคนวีนานาก็เป็นลักษณะเป็นภาษาแสลงนะคะเหมือนกับเหมือนกับภาษาใต้ของคนไทยเราทำน,นองนี้นะคะก็ก็ลองมาฟังนะคะก็ลองอในทางกลับกันนะคะเราเอก็สอนคุณพ่อพูดภาษาไทยด้วยนะคะก็เป็นเรื่องที่ตลกตลกนะคะเป็นการแลกเปลี่ยนภาษากันนะคะก็ อยากให้ลองฟังดูนะคะมิซิเรียสจริงแล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะที่เขา,าจะพูดภาษาเราด้วยแล้วก็เราก็พูดภาษาเขานะคะ <ś c oughs> ก็มาฟังกันนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะติดตามนะคะทีวีดีทีวเวียนเบกรุสส่งเวียซักดาสปาปา Servus. Servus. Servus die Mauern, und servus die Buben. <lacht> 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 De, der Bua ist die der ist der Sohn. Ah, ja, aber die Buben, die anderen, was die, siehst? Die sehr die Buben? Die <laughs> Bueum, die Buben. <laughs> die Buben, <laughs> oh, die Buben. Mhm. Die Mauern sind die Girls. Uh -huh. Nicht nichts nichts sehr ja Servus. Servus. Weil um Servus, nix Servus. Ja, damit dass du es verstehst. <laughs> ja, und, weil alle sagen Servus. Okay. Du gehst zum Hofe und du sagst Servus. Aha, lässt keiner, was du keiner okay. Aber die Deutsche sagt Servus. Servus. Bei uns geht ja kein Deutscher zum Hofe <laughs> <laughs> Okay. Wenn wir gehen so um und wenn wir, wir, wir wollen, ja. irgendwas, wir sollen, อาสักกินบิทเติทเตอร์บิทเตอร์สัมผัสบิทเตอร์บหมายถึงว่ากรุณาเวลาไปซื้อของเวลาไปซื้อของต้องที่นี่นะคะถ้าเกิดว่าเราไปซื้อของแล้วเราก็ต้องพูดกับคนขายว่า p l e a หรือว่าบิแปลว่ากรุณานะคะกรุณา เอานี้ให้ฉันหน่อยเอานให้ฉันหน่อยนะคะสำหรับคนเวียนาพูดว่าบิเตแล้วถ้าเกิดขอบคุณวิซักขอบคุณวัซักวัซักด้ปปะขอบคุณดูดูเคสนี่ขอบคุณอีกมาซาเกินขอบคุณขอบคุณคบยาดังเคอ Danke. Kommt gut, Sawadika. Auf Wiedersehen. Sawadikrab. Ja. Sawadikrab ja. ja. für den Mann. für die Frau. Sag, ich, sage, ich rede mit ich rede nicht mit Thomas. <laughs> Aber mit, mit dir wäre besser. <laughs> ja, lieber, was sagen müssen beim, beim Hornbach. Ja. gesagt hat, du darfst da nicht rein, hast müssen, sein <laughs> เดี๋ยวตับตับตับอีกนิสัยกันนะซึ่งอุ่นเพ้อหลีเฟื่องมีการอีกสาเกินอีกหมดเสาะเกินใช้เสืออวัยวะอีกการอีกสาเกินอ่าสักอื้อฮะเด็กสักตุบิสต์เดวินารีเดี๋ยวเป็นเยเมนสักดังเกสเซียอุนดันยาซื้อรักษาเก็นบีเตเชินเป็นสักบีเตเชินดังดังเกสเซียยาเสียฮุฟฟ์เสียฮุฟ Ja. <laughs> Oder der Elmayr. Kennst du den Nein, ich kenne ihn. war der berühmte in Wien. Er oh. hat eine Tanzschule gegeben und der hat für Höflichkeit viel Wert gelegt. Weißt? Oh. Immer grüßen und freundlich Vollweg. sein uh -huh. und benehmen, wenn du dich niedersetzt, den Sessel hinziehen. Nicht uh -huh. so, dass die daneben Frauen aus dem Mantel geholfen. Oh. So. Papa soll ich... มารยาทของการที่คนที่นี่เขาพูดกันนะคะก็จะมีสมัมมาญาติปกติล่ะค่ะขอบคุณนะคะการุณานะคะก็เป็นเรื่องที่คนเวียดนานมะพูดกันแล้วก็สวัสดีก็ใช้คําว่าเซียวัสนะคะแล้วก็ถ้าเกิดลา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 กรน,นะคะ,อะตอนจบเวียซากเอาวิดีโอเซนออเดอร์ออเดอร์ออเดอร์เอาวิดีโอเซนเฟียติกอดเฟียติกอด ส่งกัน t ซมแลนด์กรุ๊สกอดฟิเอติกอ h ถ้าแบบออกไปข้างนอกก็จะพูดว่ากรุ๊สกอ t หรือฟ t เอติกอดในเวีย s นาม h a ง t ห้่ t สกรุ๊สก t ดกริอัสตีถ้าเป็นเวียนนาก็ g ริสตีถ้าเป็นคนเวียนนาพูดลาก่อนก็กริสตีวิ s เกสตาถ้าถาวิกเกสตาก็คือสบายดีไหมวิกเกสเอสเตียนะคะแปลว่าสบายดีไหม w วิ e กส์ดิเอร์วิเกส์ต์ดิเอ i ์อันนี้คือง่ายๆสั้นๆก็คือวิเกสตดสบายดีไหมอุนตันอันวอตันอิสมิเอกสกูดออดอ่ะฉันสบายดีนะคะมิเกสกูดอุนเดียอิสอัฟกูดนะแล้วคุณหลาสบายดีไหมนะ นะคะก็เป็นคำทักทายง่ายๆนะคะสวัสดีขอบคุณสวัสดีก็เซียบัสขอบคุณก็ดังเคื่อดังเคเชิญดังเคเซียนะคะการุณาบิตเตอร์นะคะการุณาบิตเตอร์นะคะจะลองดูนะคะเดี๋ยวจะทดสอบป้าป๋าว่าถ้าป้าป๋าฟราเวพูดภาษาดอยส์แล้วให้ป้าป๋าพูดภาษาไทย น้าน้าวาเตวาเตอีกสักสุแอสตชนดูสักอินไทยนะาสุเอ็ดอีกซักดังเคยเสียดูสักอินไทยขอบคุณอ่าเซียวาสนอกไอมาปะปะเซียวาสเซียวาสสวัสดิ์ที่กาอ้าวฟีดเซน เอาวีโอเสนอิสลาก่อนลากรอออเดอร์ออเดอร์สวัสดีอิสอาวอยสวัสดีค่ะมือสวัสดีสวัสดีสวัสดีอืมฮึ่ก็แวกันผมหิวผผมหิวยาก็านอาหารทีานอาหารทนอหารทีออาหาานอนหารทีออ่านอหารอ่านอหารทีหารอา่านอนาหาร่ร้าานอาหารที่อานอที่รนอาหารนอาหานอาห เบิร์เดจากกินยะผมหิวนั่สเลยง่ายๆเดี๋ยว้องกินปมฟรีดอ๋อปมฟรีดผมหิวผมหิวนะคะผมหิวอะป้าป๊าเอาตัวรอดได้เลยถ้าพูดคำว่าผมหิวได้ในเมืองไทยนะคะพูดกับปะาป๊าว่าถ้าพูดว่าผมหิวเนี่ยไปเมืองไทยแล้วรอดตายนะคะรอดตายบอกป้าป้าเลยบอกว่าเออ ถ้าเกิดเขาไม่เข้าใจล่ะก็เลยบอกว่าให้ชี้ไปที่ท้องนะคะรับรองเขาเข้าใจนะคะผมหิวโอเคค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะวันนี้แบบสนุกสนุกนะคะเป็นคำทักทายที่ใช้กันสำหรับคนเวียนนานะคะก็ขอสวัสดีป๊าป๊าเซสวัสดียกมือด้วยป๊าป๊า สวัสดีครับมามีดีเฮนเดอรเอาสุสาเมนสวัสดีครับอย่าบายบายเอาวิดเซนเป็นไงบ้างคะสนุกไหมเรียนภาษา,าเป็นาริชนะคะแล้วก็ได้บ้างนิดหน่อยก็ยังดีนะคะก็พอก็พอสนุกสนุกนะคะสำหรับใครที่ได้ติดตามชมนะคะ คลิปของตราเวนะคะก็ขอขอบคุณนะคะ,ะก็ขอขอบคุณแล้วก็ถ้ามีคำแนะนำอะไรก็เสนอมานะคะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ราเวด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย